เอาเข้าไปเอาเข้าไปสัตว์
เดี๋ยวพี่น้อง
เบเบดมาสู้กันเบเบด
เออ ไอ้ชอบ เลย
ไปนะปอนกูไม่อยู่เลย
ไม่สัตว์ยิงเปิดฉากในการยิงแม่งเลยมันนาเขาเยอะมีปัญหาเปล่าฮะฮะ
อย่าอย่า
รู้สึกว่าลูกที่สี่จะแรงที่สุดนะ
ไม่
นี่ไง
ทุกลูกแรงเท่ากันอ่ะถ้ามึงออกคีนะ
ลูกสี่แรงสุด
เอาออกคีมันก็แรงเหมือนกันป่ะ
แล้วถ้ามันถ้ามันติดคีอันที่สี่อ่ะ
ว้าว
ถ้าเกิดเรายิงติดคีเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋ออ๋อไอ้ที่นี่หาย
ปอนยิงมันดิ
skill บ้า
โอ้ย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 
เฟรมอย่าอยู่ใกล้กูอย่าอยู่ใกล้กูเฟรมอย่าอยู่ใกล้กู
เฮ้ยไอ้เหี้ยโมก
ทำอะไรซับกูทำอะไรซับกูทำอะไรซับเอ้ยทำอะไร
เอา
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 เอาเอาพอไง เหี้ยอีกาโคตรปวดเลย
ยก
เฮ้ยมึงอยู่ไกลเกินไปแล้ว
เออไอ้ปิ๊กจ้องต้องได้แล้วอีกรอบ
โอ้ยบับเบิ้ลเจ็ดเวน
ไปใกล้ไป สอง
อ้าวพวกผู้ไม้เสร็จดิผู้ไม้ไม้
เฟรม
ไอ้เชี่ยไม่
เออ
เฮ้ยเออเออ Big ลอยกูหน่อย Big ลอยกูหน่อย
ไอ้บน
Big เบก Big Big เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้โดยหัวคอมไอ้ดอม โดยหัวคอมด้วย
รอไป
โดยหัวคอมโดยหัวคอมดอมหัวคุยโอ้โห ไปด้วยช่วยช่วยจะต่อยแล้วจะต่อยแล้วเฮ้ยไอ้ตัวนี้ตีกูนี่ตีกูไอ้เหี้ยพวกเฮ้ย อีกคนอีกคนอยู่ไหนวะไอ้กูไหน
ไอ้บน
เบกเบก Big Big
ยิงดิยิงล่อมัน
เฮ้ย
มันเป็นฮีโร่
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ปอนโอ้โห
มันเรียกว่าไง
ลาดโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ตัวจริงอยู่ไหน ตัวจริงอยู่ไหน
คนรับ damage อยู่ไหน
ทำ damage
โอ้
ไปไปไปไหนก็ไปไป
โอ้
เออไปจริงด้วยเหี้ย ไอ้ปอนสักตัวดิ
ที่ไม่แปดหนี มึงไม่โดนสักตัวเลยเหรอ
ตัวนี้
เฮ้ยทุกคนวางดอกบัวไว้เยอะๆเอาปืนเล็บกว่าเดิมเลย
ไม่สัตว์มาเดินไม่เลยเหี้ย ไอ้สัตว์เลย
เขาเรียกว่าเป็นการเดินที่อันนี้เลย
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรอะไร เผาเผาแม่ง
อ้าวเหี้ยพี่โดนจัดอะ
เป็นอย่างนี้งั้นดิ
ตายแล้วก็โชว์ได้
ตื้อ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 
มันเอาบอลร้อนอะ
ต่อเลยพวกเรา
ไม่โหลด
เฮ้ยกดผิด
สัตว์เอ้ยแม่ง
โอ้ยจะเออแล้วใครเนี่ย
อะไรวะ
ชิบหายอ่ะ
โอ้โห
โอเจนโอ๊คท่านโอ๊คเจน
เมื่อกี้โอ้ ไปกดผิดอ่ะผมไปกดยกเลิกอันตีอ่ะ เฮ้ยมาแล้วนั่นเอาผู้คนออกหวานม่วงกันเต็มนี่ดิมันเร็วเร็วเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว
อ๋อ มันมาอีกตัว
มันจะตีมันจะตี
ที่นี่ไล่อ้อย
สัตว์ ไม่ไม่วะ จบแบบอนาถ พ่ายแพ้
โอ้โหไล่อ้อย
ไล่อ้อย
ไอ้จอมไป
จัดการเพื่อนมึงดิเลนกลาง
ได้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 
ไอ้เหี้ยกดผิด
เอา
บวกแม่งเลยสัตว์เอ้ย
เออไอ้เหี้ย
ลงล่างนะคาตาลงล่างเฮ้ย
เอาได้นะเว้ย
คาตาลงล่าง
เอาเลย Big เอาเลย
ตามตามคาตา
เฮ้ยโอ๊คเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจตีเข้าเลยนะกูกดผิด
ไอ้ Big มาพอดีใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยไม่กลายเป็นกลายเป็นฆ่าได้เฉยเลยสัตว์ ไหนคาตาอยู่นี่เหรอ จะโอ้
ตาย พี่พอไหม
กะจะเดินไปหวานนี่เออแต่ก็ได้หวาน กุนตีนไงเฮ้ยอีกสาม อีกสามสิบอีกสามสิบบาทกูจะได้สัญญาแล้วเฮีย
สัญญาสัญญา
เฮ้ยเฮียนี่แม่ง
จะได้สัญญาแล้ว
ไอ้ดอมไอ้เหี้ยคลิปกู
สวัสดีครับไปแล้วครับ
จะแพ้พวกมึงเนี่ย
ได้สัญญาแล้วเว้ย
ดูนะพี่เล่นแบบคนตีนนะดูนะ
แพ้ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว
ยังไงยังไงกุนตีนยังไง บอกมาหน่อยบอกมาหน่อย
ชอบทำทีมแพ้
นี่ชัดดาวเลยสัส แม่งเอ้ยตายได้เนี่ยคุณเห็น
หน้าต่อตา
เอาเลยไหม
ดอม
เอาเลยไหมอ่ะ
นี่แม่งสูตร
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูจัด
โอ้ยเหี้ย
เอาที่ตาหน้าดิ
เนี่ยโอ๊กเนี่ย
เอานี่ก็ได้
อะไรดูเลือด
โอ้โหไม่ถึงไอ้สัตว์
เดียว
มา
เฟรมอย่างหิวเฟรมอย่างหิว
จบ นั่นไง
มังกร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 
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาไปดิกังมีสองตัวเนี่ยโอ้แม่งมาเจอกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่จะหน้าหายเลย
เฮ้ยแป๊บนึงดีวะมันรัด
Big ไปล่อมา Big
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเฮ้ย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 
เออล่อมา
ไป
Big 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 Big
โอ้เป็นการล่อที่โคตรเสียงเลยสัตว์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยกว่าจะจะโกงไปทำไมวะ
โอ้ยเหี้ยเนี่ยเนี่ยอยู่ติดกันมึงเอากีกาไปแดกอะไรกัน
โอ้ยโอ้ย
กูทำไงดีเนี่ย
เออเมียนตีนะเมียนตีนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบทิ้งมัน
เฮ้ยตัวอะไรมาวะเฮ้ยขาตามมาก
ลับดิกลับดิกลับดิ
ไอ้ดอม
โอ้ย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 
เฮ้ยรอไว้
พวกมึงพวกมึง
เอานะ
อุ้ยจะโดนโดนโอ้ย
ไอ้เหี้ยนี้มันตายได้ไง
ยานี้ยานี้เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมพุ่งอ่ะเฮ้ย
ใส่ที่ที่ตา
อ่ะเอาตัวหลงเด็กหลงเด็กหลง
เด็กหลง
เด็กหลงแม่งกลับไปละเวร
เด็กลื่นนะ
จับมัน
เอานะ
จับมันจับมันเร็ว
ไปเลยขาป้อมเลย
อูขา
ป้อมเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมป้อมแม่งเลยตีเหมือนเอาเคลจ่อไอ้เหี้ยแม่ง
เคล
เคล
เคลอ่ะเคลหวยเคลเหวเคลเลย
ทีนี้ไม่น่ารอดอ่ะตียาละ
เจียวกุ้งให้ชาชิชา
ตอมตอมตอมรอดเปล่า
อะไร
ท่านตอมของเราอะมีท่านตอมสุดโหด
ชาวล็อกอ่ะ
เนี่ย ชาวล็อกตอมชาวล็อก
เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านตังค์มีสามพัน
โอ้ยเฮียดอกโอ้
ทุกตัวเมื่อกี้มันยังไม่ให้อ่ะ
บิ๊กบิ๊กออกนี่ได้
รีพอร์ตได้แบบนี้
ใช่ใช่เอา
ออกเลยต่อ
จะอันเฟนแบบบิ๊กทุกอย่างเลย
เลยต่อ
อ้าวเจ๊
อ้าว โอ้ห้าต่อศูนย์เลยเหรอมันจะง่ายไปไหม
กูยังไม่ได้คิวอะไรเลย
ง่ายไปหน่อยไหม หายไปไหนแล้ววะเนี่ย
บาลอนไงเร็วทุกคน
ไอ้หมีดับเบิลคิวไอ้หมีดับเบิลคิว
ตีกับเหี้ยอะไรสัตว์ ความยิงเลยอ่ะกลัวมันอยู่ตรงนู้นเหรอ
นั่นเอา
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยจิตสัมผัสไอ้ปอนทักไลทักไลปอน ทักไลเว้ย
ตาย
แบบนี้ไง
โอ้โหเยี่ยแรงกว่าหมาเลย
โอ้โห double kill สเต็ป